Relax. We will be just fine.
สวัสดีครับ Rei Sama นะครับ วันนี้อยู่กับเกม ROV เช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับ skin ใหม่ล่าสุดของ Diaochan เอ ไอ เหม็นเองนี่ จอมเวทจากโลกอนาคตในระบบของ เอ ไอ เมจสาวสุดฉลาด เอฟเฟกต์ skill สุดล้ำ และเอฟเฟกต์เสียงสุดคมชัดนะครับผม ซึ่งเราจะมารีวิว skin นี้กันในวันนี้จะเป็นยังไงไปเจอกันในเกมครับ โอเค เราก็มาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Diaochan ในตำแหน่งของโลมมิ่งนะครับ ซึ่งกูมา roam ได้ไงวะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน ขอซื้อของกัน
No one can withstand my charms.
ไม่คือทีมมันไม่ลงตัวกันเว้ย เลยต้องมา roam มา เดี๋ยวให้ดู skill แบบชัดๆ ดู skill สอง แช่ นี่โคตรสวย แช่ครับ แข็ง แตกไปซะเพื่อน วีล่า ตัน
Bow before my beauty.
โอ้โห ไม่โดน ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดน นี่ เหมือนมีแบบลูกบาศก์อะไรพวกนี้อยู่รอบๆนะ สวยดี ฮันแน่มากันจ้าทำอะไรจ๊ะ
Yes, I do come here often.
ลำบาก ลำบาก จุดนี้ลำบาก จริงๆ
Did you just touch me? Chivalry is dead.
เอฟเฟกต์ warp ไม่มีนะครับ สำหรับ skin นี้นะ ไอเทล เลิกกวนตีกูสักที กูได้กลับบ้านไหมวันนี้
No one can withstand my charms.
แตก
Bow before my beauty.
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
สวย
Legendary!
ผมอาจจะเล่นเกมเงียบไปหน่อยนะ เพราะว่าไม่ค่อยชินกับการพากย์นะ ดูผมได้ไปแล้วกันเนาะ
Did you just touch me? Chivalry is dead.
Your team has destroyed a tower.
ไม่แข่งพวกพวกมึงคุยอะไรกันเนี่ย
Must we fight constantly? Can't we have some tea?
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Bow before my beauty.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Legendary! Your team has destroyed a tower.
No one can withstand my charms.
You have defeated an enemy.
โอ้โห
Ultimate.
อะไรไม่ตายอ่ะเพื่อน ลึกละลึกละเริ่มลึกละเริ่มลึกละ เดี๋ยวสู้ของมันแม่น
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been
Who, me?
An ally has been defeated.
Retreat!
Onslaught. Double kill. Legendary.
Yes, I do come here often.
You have defeated an enemy.
Sure.
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
I'm too.
โอ้โห บังก้า
You have been defeated.
เอ้ยไม่มาเฮีย แบทบูมแมลงของแบทแมน โหโดนพิษ
Dominating. Onslaught.
ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้นะครับ โอเค จบเกม
Victory.
เอ็ม วี พี ได้แก่เอลสูนั่นเองนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่น mage ไงผมเล่นโรมมิ่งไง เออ ไม่เกี่ยวหรอก มองไปงั้นแหละ อ่ะ ให้ไลค์หน่อย โอเค สกอร์รวมผมนะครับ สี่ สี่สิบ นะครับ kill สี่ ตายสี่ assist สิบ ไอเทมผมยังออกไม่ครบนะ แต่ออก Frost Raven ต่อ สร้างความเสียหายไปสร้างความเสียหายทั้งหมด ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และความเสียหาย ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ teamfight ห้าสิบหกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่อง Rei Sama ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ พูดโคตรรัว ตอนเล่นเกมไม่เห็นพูดมาก ไปแล้ว